สาม เคล็ดลับบงการชีวิตด้วยเทคนิค แปด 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 คนประสบความสำเร็จทุกคนมี ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเท่ากัน คราวนี้เขาจะแบ่งเวลาออกเป็น สาม ช่วงนะคะ แปด ชั่วโมงแรกเนี่ยคือ แปด ชั่วโมงแห่งการทำงานเนาะ เราตื่นขึ้นมาแล้วก็ทำงานใช่ป่ะคะ อันนี้คือ แปด ชั่วโมงที่คุณอยากให้สำหรับคนที่เป็นพนักงานประจำหรือแม้แต่เราเป็นเจ้าของธุรกิจเองอ่ะให้โฟกัสการทำงานแบบ แปด ชั่วโมงเอาแบบดีที่สุดเอาแบบรังสรรค์ผลงานชิ้นเอกราวกับว่างานทุกชิ้นเป็นงานสุดท้ายที่เราจะทิ้งไว้บนโลกใบนี้ วิธีการที่พาคุณเนยนะคะ ไปสู่พนักงาน High Potential หรือพนักงานแบบเกรด A อ่ะนั่นแหละมันก็คือคุณเนยคิดอย่างนี้ ทุกงานไม่ว่าจะเป็นงานเล็กงานน้อยงานสำรวจทรัพย์สินงานกระจอกกระแจกงานใหญ่โตคุณเนยคิดแบบนี้หมดเลย งานนี้ทำให้เสมือนว่ามันคืองานสุดท้ายในชีวิตฉันน่ะ เราจะดึงศักยภาพของเราขึ้นมาได้มากๆเลยนะคะ ลองเอาไปทำตามดู แปด ชั่วโมงที่สองเนี่ยมันคือ แปด ชั่วโมงแห่งการนอนค่ะ หลายคนเนี่ยละทิ้งช่วงเวลาการนอน คุณไม่เคยเป็นหรอเวลาคุณนอนน้อย คุณอ่องๆอ่ะ คุณสมองเบลอ คุณแบบ <laughs> กูไปต่อไม่ไหวแล้วกูคิดอะไรไม่ออกเลย นั่นแหละค่ะ เพราะฉะนั้นระวังนะคะ การนอนสำคัญมาก การนอนส่งผลต่อสุขภาพร่างกายของเราด้วย ถ้าคุณนอนน้อยติดต่อกันนานๆ มันเกิดอาการเจ็บป่วยใช่ป่ะ เจ็บป่วยเอาเรี่ยวแรงไหนไปผลิตความฝันจ๊ะ จริงไหมจ๊ะ เพราะฉะนั้นออกกำลังกายดูแลสุขภาพพักผ่อนให้เพียงพอ และในขณะที่คุณพักผ่อนนะคะ โกรทฮอร์โมนอ่ะ มันก็จะหลั่งมันทำให้สุขภาพร่างกายของคุณมันแบบถูกฟื้นฟูซ่อมแซมตื่นมาด้วยความแบบสดใสเปล่งปลั่งมีความสุข โอเคไหม และ แปด ชั่วโมงสุดท้ายนะคะ แปด ชั่วโมงสุดท้ายคือ แปด ชั่วโมงแห่งการผลิตความฝันค่ะ หลายคนใช้เวลาแบบ เหมือนราวกับว่าเวลาเหลือเฟือเว้ย ไม่ได้คิดเลยว่า เฮ้ยเศษเสี้ยวเวลาเล็กๆน้อยๆ ระหว่างรอรถ ระหว่างขึ้น บี ที เอส ระหว่างขับรถ คุณจะเอาไปใช้ utilize อะไรได้บ้าง คุณเนยนะ เวลานั่งรถนะ คุณเนยก็ฟังพอดแคสต์อย่างเงี้ย อืม เวลารถติดอย่างเงี้ย คุณเนยก็จะ utilize เวลา หรือเวลาไปรออะไรอย่างเงี้ย ไปรอทำฟันอย่างเงี้ย คุณเนยก็จะเอาหนังสือติดไปด้วย ไปรอพาแม่ไปหาหมออย่างเงี้ย เราก็จะเอาหนังสือติดไปด้วยระหว่างรอนะคะ แปดชั่วโมงสุดท้ายเนี่ยแหละค่ะ เป็น แปด ชั่วโมงทองคำที่จะเป็นจุดตัดเชือกเลยนะว่าคุณคือคนธรรมดาทั่วๆไปใช้ชีวิตไปวันๆตื่นมาทำงานนอน ตื่นมาทำงานนอน หรือคุณเป็นยอดมนุษย์ คุณจะสร้างผลงานที่แตกต่างโดดเด่นได้ก็ต่อเมื่อคุณใช้ชีวิต แปด ชั่วโมงที่เหลือเนี่ยค่ะ อย่างคุ้มค่าที่สุด รักพวกเราทุกคนนะคะ วันนี้ไปแล้ว บ๊ายบายค่ะ